ทางนี้ไปไหนไม่รู้แต่ว่าผมขอเดินลงไปก่อน ตอนนี้ไม่ไหวละข้างบนเนี่ย ไหนวะเนี่ย โอเคพี่พี่เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างเลยนะ ผมขอตัวเดินทางกลับลงไปก่อนเดี๋ยวไปถึงด้านล่างถ้าผมปลอดภัยแล้วนะผมถ่ายดูนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกปลอดภัยเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าผมเนี่ยมาโผล่ที่ไหนนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไป ตรงที่ผมเนี่ยได้เจอศพนะก็วันนี้ผมเนี่ย จะไม่ไม่น่าจะเดินขึ้นไปถึงวิหารนะครับพี่ตีเลยจะขึ้นไปดูศพก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองจัดการก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยขอจัดการกับเคลียร์กับศพนั้นก่อนนะก็ผมตั้งใจที่จะขึ้นไปเผานะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็อยากจะให้ไปว่าศพเนี่ยไปสู่สุคตินะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปเผากันนะเดี๋ยวก็รอดูว่าจะเจอศพอีกหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าผมจำทางไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะเจอนะครับก็แต่วันนี้ผมไม่ผมจะไม่ขึ้นไปที่วิหารนะ ก็เพราะผมเนี่ยไปคนเดียวแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะเล็กเนี่ย ผมให้เล็กเนี่ยดูแลน้องนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมกับเล็กเนี่ยตกใจเหมือนกันนะเพราะว่า ลูกของหมอผีเนี่ยที่ผมเอาลงไปเนี่ยหายไปกับน้องต้นกล้านะก็ พากันไปหาหน่อไม้ขึ้นไปที่กระต๊อบกันนะก็ต้นกล้าเนี่ยรู้ทางก็พาเลยก็เลยพาลูกของหมอผีเนี่ยไปด้วยนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปต่อเลยนะก็ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาเนี่ยได้ไกลแล้ว นี่ขึ้นมาถึงบนป่าแล้วนะเดี๋ยวรีบเดินทางขึ้นไปทางขึ้นนะผมก็เดินทางทางขึ้นไปทางเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลย ก็ผมเนี่ยจริงๆก็จะครั้งแรกจะชวนเล็กมาด้วยนะครั้งแรกจะมากันสองคนนะ แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยกลัวแบบตกกลัวแบบว่าน้องเนี่ย จะหายเกินไปอีกนะ กลัวต้นกล้าเนี่ยจะพา ลูกของหมอผีเนี่ยยังไม่ตั้งชื่อนะไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะ ก็เดี๋ยวเรียกว่าลูกของหมอผีก่อนแล้วกัน กลัวแบบว่าจะพากันหายไปอีกนะ เมื่อวานนี้ก็เล่นผมกันเล็กเนี่ยตกใจกันหมดเลย ไม่รู้ว่าหายไปไหนกันนะ เพราะจูเนียร์เนี่ยก็จูเนียร์ไม่ได้หายนะจูเนียร์บอกว่าไปกับน้องต้นกล้าก็ เล็กก็เลยรีบเดินทางขึ้นไปที่กระต๊อบนะ แต่โชคดีนะที่ว่าไปเจอที่อยู่อยู่ที่กระต๊อบกันนะไม่งั้นนี่แย่เลย พอเล็กลงมาเนี่ยเล็กก็โทรหาผมว่าเจออยู่ที่กระต๊อบนะ โอ้ นี่ก็ยังช่วงเช้าอยู่นะพี่เพชรตีนะ แต่เดินทางไปเรื่อยๆนะ ผมเนี่ยก็ กลัวที่กลัวน้องต้นกล้าเนี่ยจะพาลูกของหมอผีไปเนี่ย เลยเลือกที่จะมาคนเดียวนะ ก็ยังไม่กลับออกมาจากหมู่บ้านไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวรีบเดินทางขึ้นไปต่อนะพี่พี่ตีนะ หมู่บ้านนี้ก็ยังอยู่ด้านล่างนี่อยู่เลย โอ้ ได้ยินเสียงนะ เห็นไหมไม่มีไก่ป่าด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะพี่พี่ตีนะ ผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปต่อดีกว่า ขึ้นไปข้างบนนู่น แล้วมาคนเดียวด้วยนะ โอเค น่าจะแถวนี้นะพี่พี่ เพราะผมเนี่ยได้เริ่มเหมือนจะได้เริ่มเหมือนได้กลิ่นอะไรมาไกลๆแล้วนะ น่าจะแถวนี้แหละ เพราะผมเนี่ยไม่ได้มาดูเลย อื้อหือ กลิ่นแรงมากเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมเนี่ยไม่ได้เดินขึ้นมาวันนั้นไม่รู้จำไม่ได้ขึ้นมาทางไหนอะ แต่กลิ่นเนี่ยเริ่มมาละ กลิ่นแรงกว่ารอบที่แล้วอีกนะ ผมว่ากลิ่นน่าจะมาจากฝั่งด้านนู้นหรือเปล่า น่าจะฝั่งด้านนู้นนะ รอบที่แล้วนะผมเนี่ยจำไม่ได้นะผมน่าจะขึ้นไปทางด้านนู้นนะ น่าจะฝั่งด้านนู้น ที่ผมเจอเนี่ย ข้างบนหรือเปล่า กลิ่นเนี่ยแรงมากเลย อือหือ กลิ่นเริ่มฉุนแล้วนะ น่าจะอยู่ด้านนี้แถวนี้แหละ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเดินขึ้นจากด้านนู้นนะ พอผมเดินลัดมาทางนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โหตกใจเลยนะ ไก่ป่าตัวเบ้อเร่อเลย บินอยู่แค่ตรงนี้ผมตกใจมันเลย ใจนี่ ใจเต้นใหญ่เลยนะ ตกใจใหญ่เลยคิดว่าอะไร ไก่ป่าตัวใหญ่มากเลย บินแบบใกล้นะ น่าจะด้านบนเนี่ยแต่ผมเดินดูแล้วนะ โอ้น่าจะตรงนี้แหละ ก็ เหม็นมากเลยนะ หายใจแทบ แทบไม่อยากจะหายใจเลยนะ อ๋อนี่ไงใช่ใช่อยู่แถวนี้แหละ กลิ่นแรงมากเลยพี่พี่ อ๋อรอบที่แล้วเนี่ยผมอยู่ด้านนู้นนะ เจอละ นี่ไง เจอแล้วนะ อยู่ตรงหลังนี้นะ นี่รอบที่แล้วเนี่ยผมอยู่ด้านนู้นมองมา อือหือ โอ้โห เละมันเลยนะแมลงวันตอมเลยอะ เจอป่ะ ใบไผ่ต้นไผ่บังนะ ก็ต้องบอกพี่พี เอฟ ซีด้วยนะผมเนี่ยเข้าไป ดูมาแล้วนะก็ที่พี่พี เอฟ ซีบางท่านเนี่ย ได้บอกกับผมนะว่าถ่ายได้เนี่ยผมเนี่ยเข้าไปอ่านมาแล้วนะ เขาบอกว่าถ่ายไม่ได้นะ มันมี กำข้อกำหนดหมดเลยนะ อะไรที่มันทำให้เกี่ยวกับการสยองเนี่ยถ่ายไม่ได้นะต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะ ก็ผมเนี่ยทำเซ็นเซอร์ก็ยังไม่เป็นด้วยแล้วก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงนะ ก็พี่พี เอฟ ซีก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อยากจะเห็นแต่ว่าเห็นไม่ได้จริงๆนะ ผมเนี่ยเข้าไปอ่านมาแล้วตอนที่เห็นพี่พี เอฟ ซีบางท่านเนี่ยบอกผมว่าถ่ายได้นะ กลิ่นแรงมากเลย ขอห่างๆเลยนะ ขอพี่พี เอฟ ซี บางท่านเนี่ยบอกผมว่าถ่ายได้เนี่ยผมก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเข้าไปอ่านข้อแบบ ข้อกำหนดของเขาทุกอย่างแล้วนะ มันถ่ายไม่ได้จริงๆนะพี่พี เอฟ ซี นะ ผมก็ ผมพี่พี เอฟ ซี บางท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถ่ายได้นะให้เห็นได้แต่ว่าผมก็เลยเข้าไปอ่านดูมันถ่ายไม่ได้จริงๆนะพี่ เอฟ ซี ลองเข้าไปอ่านดูนะมันจะมีอยู่นะ ของของ YouTube เนี่ยเอ้ยของแอปเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเรา พี่ เอฟ ซี ลองไปดูก็ได้ผมก็อธิบายไม่ถูกนะเพราะผมเข้าไปอ่านมาแล้วผมก็บอกพวกน้องๆทุกคนนะว่าถ้าเจออะไรผมจะถ่ายไม่ได้นะเพราะผมก็เข้าไปอ่านมาเรียบร้อยแล้ว ขนาดตรงนี้เนี่ยเดินออกมาห่างขนาดนี้ยังได้กลิ่น แรงมากเลยนะ ผมเนี่ยจะลองเดินเข้าไปดูนะว่า มันจะถ่ายว่ามันจะเผาได้หรือเปล่านะเพราะดูดิ มันเปียกหมดเลยนะ ทั้งต้นเลยนะดูดิฝนฝนตกแบบว่าทั้งคืนเลยนะ เมื่อวานเนี่ย ตกแบบทั้งคืนเลยครับแต่ว่าที่เราจะถ้าเราจะเผาเนี่ยจะลำบากนะ ผมคิดว่านะเมื่อวานเนี่ยก็ฝนตกผมก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะผมคิดจะขึ้นมาวันนี้โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลย แย่กว่าเดิมอีกนะ โอ้โห กลิ่นแรงมากเลยนะไม่รู้มีตัวอะไรมากินหรือเปล่า กินเนี่ย ผมเนี่ยขอเดินไปดูหน่อยนะพี่พี่นะ กินนี่โอ้โหสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดูหน่อยนะว่าศพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ก็ถ้าเผาได้นะผมจะลองเผานะไม่รู้ว่าตรงนั้นนะเปียกหรือเปล่า จะลองใช้หญ้าแถวใต้ซอกหินดูนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยว น่าจะลำบากแล้ว ขอต้องโทรคุยกับพวกเล็กดูนะ ว่าเอายังไงนะ เพราะว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ก็มันไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้ว ไม่มีใครขึ้นมาเอาศพแล้วนะสูงไกลขนาดนี้ ขนาดผมนี่ยังแบบ เดินขึ้นมาตัวเปล่านี่ยังลำบากเลยนะ โห ผมไม่อยากจะบรรยายนะพี่ตีนะ แต่ว่า มันมีร่องรอยเหมือนว่า มันจะถูกอะไรกินไปด้วยนะ ผมคิดไว้แล้วว่ามันศพเนี่ยตายเนี่ยไม่ได้ตายเพราะว่าตะน่าจะ น่าจะโดนอะไรกินนะ ก็เหมือนว่าจะมีรอยเนี่ย ถูกลากขึ้นไปเนี่ยด้านบนนู่นเลยนะ ไม่รู้ว่าโซนเนี่ยหายไปแต่ว่าผมเนี่ยดูแบบไม่รู้เรื่องละเพราะว่าผ่านมาสองวันแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าตายไปตั้งแต่วันไหน แต่ว่าเหมือนศพเนี่ยเหมือนจะถูกอะไรกินไปนะ ก็อยู่ตรงด้านล่างเนี่ย คราวที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเดินจากด้านนู้นมาเห็นนะ ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรหรือเปล่า ไม่รู้จะโดนตัวอะไรกินหรือเปล่านะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนแบบ ผมมองไปด้านบนแล้วเนี่ยรู้สึกสยองมากเลยนะเหมือนว่า เหมือนมีคนมองผมอยู่ตลอดเวลานะ ก็อย่างว่าว่าไอ้สมิงไอ้ตัวนึงผมยังไม่เจอนะ ไอ้ตัวนี้เล็กก็บอกว่าไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าเพราะผมก็ถ่ายรูปไปให้เล็กดูแล้วแต่เล็กบอกว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เล็กก็แบบไม่แน่ใจนะเพราะเล็กก็จำไม่ได้เล็กเจอมันอยู่ครั้งเดียวเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยลำบากละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอดูรอดูลองเข้าไปดูทีว่าจะเอาไงนะ เพราะเมื่อกี้นะผมเข้าไปดูแล้วว่าแบบ ถ้าเราจะเผาเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ ไฟเนี่ยไม่ติดแน่แหละแล้วก็แบบเหม็นเกินนะผมไม่ไหวละ อาจจะปล่อยเน่าไปแบบนี้แหละผมคิดไว้นะเพราะมันไม่ได้ กลิ่นมันไม่ไปถึงในหมู่บ้านนะ ไม่ได้ไกลลงไปไกลขนาดนั้นเลยแบบปล่อยไปอย่างนี้แหละ ผมคิดไว้อย่างนี้เลยนะเพราะว่าแบบ ไม่ไหวจริงๆนะ รอให้เก็บแต่กระดูกก็ได้นะเก็บกระดูกไปเผาดีกว่า ถ้าเผาแบบนี้ไม่น่าจะไหวนะพี่พี่นะ ได้ยินว่าไก่ป่าร้องดังมากเลยนะ ดูดิดังมาจากฝั่งด้านนู้นนะ มันโดนตัวอะไรไล่กันหรือเปล่าไม่รู้นะ มันโดนไล่กินหรือเปล่าแบบ พวกตัวพวกสัตว์อะไรมันไล่กินลูกมันหรือเปล่า โห ดังมากนะลูก ก็เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะเอาแบบนี้แหละ น่าจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ผมรู้อย่างเงี้ยผมเอาผ้ามาคลุมศพมันไว้ก็ดีนะ น่าจะคลุมเอาไว้เลย ไม่น่าไหวแล้ว หืม กลิ่นแรงมากเลยนะ ก็ผมเนี่ยจะเข้าไปถ่ายก็ ไม่รู้เจอหรือเปล่าแล้วเนี่ยเจอได้ข่าวมาเนี่ยนะ น่ากลัวมาก ของรอบที่เนี่ยเลือดเลือดแบบเต็มเลยนะรอบที่แล้วเนี่ยมีแบบ ช่วงแค่หน้าท้องนะแบบที่ไปนั่นแต่รอบเนี้ยแบบผมเจออะไรไม่รู้ เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะดังมากเลยนะ แต่ผมเนี่ยขอตัวออกจากตรงนี้เลยนะพี่พี่สินะ ผมเนี่ยน่าจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยศพเนี่ย ไม่น่าไหวนะเหม็นมากเลยนะ ขึ้นไปทีเน่าขนาดนี้ผมไม่คิดว่าจะเน่าขนาดนี้นะน่าจะโดนอ๋อเพราะฝนตกด้วยแล้วก็เหมือนจะโดนอะไรกินไปด้วยนะ ทำให้แบบศพมันเน่าขนาดนี้ คือผมเนี่ยขอตัวออกจากตรงนี้ก่อนนะพี่พี่นะ ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้วนะเพราะกลิ่นนั่นแรงมากแล้ว กลิ่นน่ติดจมูกผมตลอดเวลาเลย ขณะผมปิดจมูกเนี่ยแบบกลิ่นมันยังติดเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอออกขอตัวออกจากตรงนี้ก่อนนะพี่นะ ยุงก็เยอะมากแล้วไม่ไหวแล้ว เจอกันด้านนอกนะผมขอเดินออกลงไปจากนี้ก่อน ก็โอเคครับพี่พี่สิ ตอนนี้ผมก็เดินลงมาแล้วนะ โหกลิ่นยังติดจมูกอยู่เลยนะ ไม่น่าเดินเข้าไปดูใกล้เลยนะเมื่อกี้นะ กลิ่นแบบว่าสุดยอดเลยกลิ่นกลิ่นแบบแรงมากเลยนะ ผมบอกโน่นเลยนะผมก็จำทางได้แล้ว รอบที่แล้วนะผมเดินจากอ้อมไปทางนี้ขึ้นไปด้านนู้นนะ ไม่รู้ว่าทางวิหารไปทางไหนแต่ผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปที่วิหารแต่ว่าขอเป็นรอบอื่นรอบหน้าดีกว่าตอนนี้ผมขอกลับบ้านก่อน โทรหาเลยก็ไม่ติดนะโทรหาใครไม่ติดเลย กลิ่นแบบว่า จบเลยแบบน่าจะแบบเน่าเกินไปแล้วน่าจะเผาลำบากด้วย ก็ไม่เผาดีกว่า เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆกลิ่นนี้มันแรงเกินไปละ ไม่รู้โดนตัวอะไรกินไปอีก แบบ น่ากลัวมากเลยนะ พอจะกลับไปทางนี้ก็น่าจะถึงใกล้กว่านะ เดินไปทางนี้ดีกว่า ไม่รู้มาทางมาโผล่ทางไหนเนี่ย กลิ่นแรงเหมือนกันนะ ตอนนี้ยุงกัดไปทั้งตัวแล้วนะ ไม่ไหวอะ โหยุงเยอะมาก โอเคพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางลงไปก่อนนะ ไม่รู้ไปโผล่ที่ไหนเนี่ยผมก็ เดินไปก่อน ตอนนี้ไม่รู้นะ ทางนี้ไปไหนไม่รู้แต่ว่าผมขอเดินลงไปก่อน ตอนนี้ไม่ไหวละข้างบนเนี่ย ไหนวะเนี่ย โอเคพี่พี่เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างเลยนะ ผมขอตัวเดินทางกลับลงไปก่อนเดี๋ยวไปถึงด้านล่างถ้าผมปลอดภัยแล้วนะผมถ่ายดูนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกปลอดภัยเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าผมเนี่ยไปโผล่มาโผล่ที่ไหนนะ รีบวิ่งลงมาด้วย ผมก็เยอะมากไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะพี่ตี
ก็โอเคครับ
พี่ตีตอนนี้ผมเนี่ยก็เดินกลับลงมาถึงด้านล่างแล้วนะ ก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงแบบคนแบบน่าจะคุยกันด้านล่างนี่ไม่ไกลแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอไป ขอความช่วยเหลือแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปส่งผมดีกว่าเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะผมมาโผล่ที่ไหนนะ ไม่รู้ว่าลงมาจากทางไหนผมก็ไม่รู้นะเพราะผมวิ่งลงมาจากด้านบนนู้นอ่ะ ผมวิ่งลงเฉียงลงมาผมวิ่งตามทางลงมามาเจอทางนะไม่รู้ว่าทางเนี้ยมาโผล่ที่ไหนแต่ว่าลองกลับลงไปดูก่อนว่าไม่รู้ว่าไปที่หมู่บ้านไหนนะเผื่อเจอคนรู้จักก็จะให้ไปส่งผมนะหรือไม่ก็ลองโทรโทรโทรหาเล็กดูนะแต่ให้เล็กเนี่ยมารับผมดีกว่า ก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าไม่เจอใครก็เดี๋ยวให้เล็กมารับผมนะ โอเคตอนนี้ก็เริ่มแบบน่าจะ ใกล้เที่ยงแล้วนะ มาก็ตั้งแต่เช้าเลยนะผมมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงนะ ตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็แบบรีบเดินทางมาตอนนี้ไม่รู้ว่าผมก็รู้สึกหิวแล้วก็ไม่รู้ว่ามาโผล่ที่ไหนด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับลงไปหาอะไรกินก่อนนะพี่ๆนะไม่ไหวแล้วจริงๆนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ขอฝากไว้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเค